แขกรับเชิญใช่ไหมยังไม่บอกหรอก เดี๋ยวต้องโทรหาเขารอเขามาก่อน ฮัลโหลต้องโทรหาต้องโทรหาเออเขาเรียกอะไรแขกรับเชิญก่อนค่ะฮัลโหลฮัลโหลแขกรับเชิญแทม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 โอ้ล่วงล่วงฮ่าฮ่าฮ่าฮัลโหลแขกอยู่นี่ไงนี่ไงแขกจิ้งเหลนไม่ใช่จิ้งเหลน น้องคือไดโนเสาร์อย่าใจร้ายกับน้องสิ คนคิดถึงกาก้ากันไหม นี่ cover เป็นกากา บ๊ายบายฝันดีนะคะ ออกก่อนแพ้เหรอ เธอออกก่อนแน่ๆเพราะเราจะรอให้คนไปหมด ก็จะนั่งไปเรื่อยๆ
รักเธอเมื่อและเจอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแค่เธอ
บายบายไม่อยากไป หนูจะไม่ไปทุกคนไปก่อน ไปดู LIVE พี่แพมกันสิ
ว่าเธอจะคิดเช่นไร
พี่ไม่ดูใครมีแต่โยเกิร์ตจริงเหรอ ไม่จริงหรอกเห็นไปโผล่ LIVE ปาอิยาตลอด
ไม่ได้เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นพรหมลิขิตแค่คู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม
<laughs> ค่ะ บ๊ายบาย
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมี
ไม่ออกจริงเหรอทุกคน
เวทมนต์ให้ดลใจ
หนูจะไปแล้วนะ
หรือจะมีวิชา
ออกกันหน่อยเช
คาถาสะกดใจ
ฝันดีผีแล้วไม่ ไม่ผีรอบเตียง
คนเดียว
<laughs> ไปก็ไม่ไป
แค่เธอส่งยิ้มมา
ชิ <laughs>
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
บายบายค่ะทุกคนไป ทำไมมันไม่ขยับเลยอะ
ง่ายชอบเธอง่ายได้
ไปเร็ว เนี่ยทำไมมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
รักแบบไม่รู้
ไม่ไปจนกว่าภาพจะหยุดงั้นรอเลยหนูจะไปอีกสองนาทีหนูจะไม่มันรอทุกคนแล้วใครไม่รอรอรอจริงเหรอเราจะทำหน้าทุเรศแบบ
มีอิทธิพลต่อใจ ฉัน ทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
น่าเกลียดน่าเกลียดก่อนเราจะไป จะออกไม่ออก
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ
ไม่ออกเราจะไปเข้าฝันด้วยหน้าแบบนี้
ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอ
<laughs> จึ๊บก่อนทีนึง อืมไม่
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้